คนเกิดวันอาทิตย์คะวันนี้เป็นวันที่โชคดีของคุณเลยนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะได้รับเงิน คุณมีโอกาสได้รับเงินทองมาเลยนะ แต่ถ้าเราไม่นับเรื่องเงินก็ถือว่าคุณจะโชคดีตรงที่ว่าจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้คุณเสมอเรื่องของการงาน หรือวันนี้มันยังเป็นวันหยุดนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังการขัดแย้งกับคนใกล้ตัวคุณนะ จะมีการขัดแย้งหรือการต่อสู้กันภายในมากกว่า ก็ถามว่าคุณจะชนะหรือเปล่า เรียกว่าคุณชนะได้นะ แต่การชนะโดยอยู่ในความสัมพันธ์ของคนใกล้ตัวมันไม่ได้มีความสนุกตรงไหนนะ คุณออกจะเป็นแนวบังคับคนอื่นซะด้วยซ้ำนะ เพราะคุณเป็นคนที่มีอำนาจสูงกว่า ถ้าบางคนไปในเรื่องของการทำงานก็ตอบได้ว่าการงานวันนี้ของคุณเรียกว่า ถ้ามีการยื่นซองประกวดราคาหรือมีการแข่งขัน คุณสามารถชนะคู่แข่งขันหรือการงานทุกอย่างคุณชนะแน่นอน เรียกว่าคู่แข่งขันของคุณเป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็สูสีกับคุณ ยิ่งถ้าใครเป็นนักกีฬาแบบนี้แหละเป็นการแข่งขันที่มันน่ะ คุณก็เลยจะสนุกกับมันนะ วันนี้เอาเป็นว่าภาพรวมแล้วของชาวอาทิตย์ คุณดูดีมากๆเลยมีคนช่วยเหลือ และการงานก็ดี แต่ความสัมพันธ์ระวังความที่คุณเป็นคนกล้าสู้ระวังในเรื่องนี้นะคะ